นั่งรถรางที่พี่ปุ้ยเป็นพิธีกรเหรอคะ
สนุก
<laughs> ต้องเรียกว่าอย่างนี้
เป็นไกด์เป็นผู้แนะนำ
คือเคยไปนั่งรถรางแต่ว่าคือบางทีก็ไม่ได้มีคนที่อธิบายถึงแบบสถานที่ที่เราไปนะคะพี่ปุ้ยคือก็ไปแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรภาษาแบบตอนนี้คือมันไม่อิน
ครับ
<laughs> คือแบบว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้เข้าถึงแต่ว่าตอนที่ขึ้นไปก็รู้สึกว่าคือเมืองคือลำดับแรกเลยคือเมืองเขาสวยอยู่แล้วนะคะคือเมืองน่านต้องบอกว่าทุกจุดมีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะรู้หรือเปล่า
อืม ครับ
แล้วพอดีมีคนที่มาชี้ทางทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆที่ที่เราไปมันสามารถเป็นความทรงจำที่เราเก็บไว้ได้ ค่ะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นเมืองที่สวยงามมากเพราะว่ามันเป็นคือบ้านก็คือเป็นบ้านที่เป็นบ้านเก่าคุ้มเก่าหรือแม้กระทั่งบ้านที่สร้างใหม่
ครับ
ยังคงอนุรักษ์แบบเดิมๆเอาไว้ค่ะ
ครับ
ซึ่งประทับใจมากๆไม่เคยนั่ง
สะอาดไหมครับ
คือเคยเห็นถังขยะแค่3ถังที่อะค่ะ แล้วก็ถามพี่ว่าถังขยะอยู่ที่ไหนในเมืองน่าน
ครับ
<laughs> คือไม่มีถังขยะเลยก็เลยถาม
แล้วเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
สะอาดสงบน่าอยู่
อืม
คือถ้ามีเราก็ทิ้งนะแต่บางทีมันทิ้งมันไม่ถูกที่ถูกทางมันเต็มเราก็ไม่เก็บนะคะแต่ทีนี้คือรู้เลยว่าเราใช้แล้วเนี่ยเราจะทิ้งตอนไหนที่ที่เราควรจะทิ้งคือที่ไหนบ้างอันนี้
ใช่
ครับ
คือเป็นการปลุกจิตสำนึกเด็กๆตั้งแต่ขั้นพื้นฐานที่ดีมากและดีที่สุดเลยเพราะว่าสะอาดมากค่ะแล้วเสาไฟฟ้าใช่ไหมคะช่วงที่มีความสวยงามก็คือมีการลงเอาใต้พื้นดินค่ะเรียกว่าเก็บรายละเอียดเพราะนั่นเก็บรายละเอียดได้น่ารักมาก
อืม อ่า คนที่พูดบนเวทีบนรถรางพอ
โอ้หล่อมากค่ะ อย่าไปพูดถึงความสามารถเหลือค่ะหน้าตากินขาดนะเสื้อมาจากเกาหลีอีก
นะ ครับ ครับ
ลายฟ้า
<laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ปุ้ยค่ะวันนี้ได้เจอ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
แดนล้าน
ท่านนายกด้วย
หมอครับครับ
นา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตะวันออก
สวัสดีค่ะ
มีคนเขาบอกว่ามีเมืองงามซ่อนอยู่ ช่วงปลายหน้าหนาวดอยภูคางามเป็นสีชมพู ผลิดอกหน้าดู ไปดูชมพูภูคา จิตรกรรมยิ่งใหญ่ ผ้าลายน้ำไหลงดงาม วัดวาอารามสวยดังสวรรค์สร้างมา แข่งเรือประเพณี ชุ่มช่ำลงลำนาวา ล่องแก่งน้ำวา งามตาเครื่องเงินโบราณ เมืองน่านนั่นไง คุณไปกันมาหรือยัง น้ำน่านไหลหลั่ง หล่อเลี้ยงผู้คนนานมา พระธาตุแช่ง เรื่องรองอารยธรรมล้านนา เกษตรกรรมนำพา พอเพียงเลี้ยงเมืองน่านเรา เมืองน่านนั่นไง คุณไปกันมาหรือยัง น้ำน่านไหลหลั่ง หล่อเลี้ยงผู้คนนานมา พระธาตุแช่แห้งเรื่องรองอารยธรรมล้านนา เกษตรกรรมนำพา พอเพียงเลี้ยงเมืองน่านเรา หลากหลายชนเผ่า ชาวเขาชาวเรารวมกัน ข้าวแรงแบ่งปัน หยิบยื่นกันทุกเวลา ของกินคนเมือง ลือเรื่องไปทั้งพารา เชิญสิเชิญมา ท่องเที่ยวเมืองงาช้างดำ เชิญสิเชิญมา ท่องเที่ยวเมืองงาช้างดำณสุดปลายฟ้า ดินแดนล้านนาตะวันออก